สวัสดีครับ กลับมาพบกับคุณครูเบนซ์นะครับ ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ นักเรียนสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะครับ ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมานะครับ แล้วก็อุปกรณ์การเขียนขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับ เรามาทำกันต่อจากหน้าที่แล้วนะครับจำได้ไหมถึงหน้าไหนแล้ว เปิดมาเลยครับ ต่อจากหน้าที่แล้วนะ มาดูกันครับ ดูบนหน้าจอครูเลยนะครับ เขาบอกว่าให้อ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้ใช่ไหมครับ แล้วตอบคำถามนะครับ ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่นะครับ นักเรียนครูยังไม่ได้เปลี่ยนเรื่องนะ ยังเป็นเรื่องอะไรครับอวัยวะภายในอยู่นะครับ มาเริ่มข้อที่1กันเลยครับ นุ่นชอบกินอาหารที่มีมันนะครับ โดยเฉพาะข้าวขาหมูนะครับ เธอจะต้องกินทุกวันนะครับ พฤติกรรมของนุ่นเป็นผลเสียต่ออวัยวะใดครับนักเรียนรู้ไหมการกินมันกินข้าวขาหมูที่มีมันเยอะๆนะครับ เคยกินไหม จะมีแต่มันทั้งนั้นเลย พฤติกรรมนี้เป็นผลเสียต่ออวัยวะ หัวใจนะครับ หัวใจเพราะไขมันอาจจะไปอุดตันในเส้นเลือดของเราได้นะครับ แต่จริงๆแล้วการกินมันก็จะเป็นผลเสียต่อ แทบจะทุกอวัยวะภายในนะครับ แต่จะส่งผลต่อหัวใจอย่างมากนะครับ นุ่นควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดังนี้นะครับ นุ่นควรปรับเปลี่ยนยังไงครับ ก็ไม่ควรกินอาหารที่มีไขมันสูงนะครับ ต่อมาข้อ2ครับ ปานปวดปัสสาวะขณะเรียน แต่เธอไม่กล้าขออนุญาตครูไปห้องน้ำนะครับ เพราะกลัวถูกครูดุ เธอจึงมักกลั้นปัสสาวะเป็นประจำนะครับ เป็นผลเสียต่ออวัยวะใดครับ ใครตอบได้ไหม เป็นผลเสียต่อไตนะครับ เพราะว่าไตนี่จะเป็นไง จะเป็นการขับของเสียออกมาในรูปแบบของปัสสาวะใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนไม่ปัสสาวะเลย ถ้าเรียนกลั้นปัสสาวะของเสียมันก็ไม่ถูกขับออกมานะครับ ก็อาจจะเป็นผลเสียจะมีโรคต่างๆตามมานะครับ นักเรียนจำไว้นะ เวลานักเรียนปวดปัสสาวะก็ขออนุญาตคุณครูหรือไม่ควรกั้นนะ ก็ไป ถ่ายปัสสาวะให้เรียบร้อยนะครับ ป่านควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ดังนี้ทำยังไงครับ ป่านก็ควรจะขออนุญาตคุณครูนะครับ ไปเข้าห้องน้ำทุกครั้งนะครับ เมื่อรู้สึกปวดปัสสาวะนะครับ นักเรียนเขียนตามคุณครูเลยนะครับ มาข้อต่อมาครับ ข้อที่3นะครับ อั๋นชอบกินอาหารรสเผ็ดจัด เขาต้องให้แม่ค้าใส่พริกมากๆเสมอ นักเรียนเคยกินอาหารรสเผ็ดจัดไหมครับ แบบอาหารรสเผ็ดมากๆนะครับ เป็นผลเสียต่ออวัยวะใดครับ กระเพาะอาหารนั่นเองครับเวลาเรียนกินอาหารรสเผ็ดมากๆรสเผ็ดจัดใช่ไหมครับนักเรียนก็จะรู้สึกแสบท้องไหมรู้สึกแสบท้องปวดท้องนะครับก็อาจจะทำให้กระเพาะของเราเป็นแผลได้นะครับ อันควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดังนี้ ควรทำยังไงครับก็ไม่ควรกินอาหารที่มีรสชาติเผ็ดจัดนั่นเองครับ ควรกินให้พอเหมาะพอดีนะครับ ต่อมานะครับข้อที่4โหนงมักจะเข้าไปอยู่ใกล้ๆพ่อเสมอขณะที่พ่อสูบบุหรี่ เป็นผลเสียต่ออวัยวะใดครับ เป็นผลเสียต่อปอดนั่นเองครับปอดเราก็ไม่ควรเข้าไปใกล้ คนที่สูบบุหรี่นะครับนักเรียน เพราะว่าเราอาจจะได้รับสารพิษมาได้นะครับไม่ควรไปสูบเองและไม่ควรเข้าไปใกล้คนที่สูบนะครับ โหนงควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดังนี้ก็คือไม่ควรเข้าไปใกล้ ขณะคนสูบบุหรี่นะครับ ต่อมาข้อที่5ครับ แม่ของพงชอบทำอาหารสุกๆดิบๆเช่นลาบก้อยพล่าทำให้พงต้องกินอาหารประเภทนี้เป็นประจำนักเรียนเคยกินไหมครับอาหารดิบๆหมูดิบๆอย่างนี้นะครับ พฤติกรรมของพงเป็นผลเสียต่ออวัยวะใดครับการกินอาหารดิบๆตอบนะครับ ตับนั่นเองครับตับนะครับเรียนไม่ควรกินอาหารดิบๆนะเพราะในอาหารดิบๆมีอะไรอยู่ จะมีเชื้อโรคมีแบคทีเรียมีพยาธิอยู่ใช่ไหมครับกินไปก็จะเป็นผลเสียแน่นอนต่ออวัยวะภายในของเรานะครับ พงควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดังนี้ก็คือควรกินอาหารที่ปรุงสุกนะครับให้ผ่านความร้อนหน่อยนะครับให้อาหารสุก ทุกชนิดนะครับก่อนจะกินเข้าไปนะครับ เรียนเขียนตามครูเลยนะครับ ไปหน้าต่อไปนะครับ หน้านี้ ก็เหมือนเดิมนะครับให้กากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับอันนี้ให้นักเรียนทำเองนะเดี๋ยวครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังแล้วนักเรียนก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับแล้วก็กากบาทหน้าตัวอักษรกขคลงไปเลยนะครับเลือกเพียงคำตอบเดียวนะครับนักเรียน ข้อที่1นะครับ ใครดูแลรักษาตับได้ถูกต้อง กอไก่ป้อมดื่มนมวันละ1แก้ว ขอไข่อู๊ดดื่มน้ำต้มสุกทุกวัน คอควายนัดดื่มกาแฟทุกวัน ถ้ารู้คำตอบแล้วกากบาทลงไปเลยครับเลือกมา1ข้อ ข้อที่2นะครับการกินอาหารรสเผ็ดจัดจะทำให้เป็นอันตรายต่ออวัยวะใดเพิ่งทำกันไปเลยนะครับข้อแบบนี้ กอไก่ปอด ขอไข่หัวใจคอควายกระเพาะอาหารนะครับ ข้อที่3นะครับการกลั้นปัสสาวะเป็นเวลานานจะเป็นอันตรายต่ออวัยวะใดครับ กอไก่ไต ขอไข่ตับ คอควายลำไส้ใหญ่นะครับ ต่อมาข้อที่4ครับ ใครมีโอกาสเป็นโรคมะเร็งปอดมากที่สุดนะครับกอไก่ ต้นนั่งใกล้อาที่สูบบุหรี่ ขอไข่ เต้นดูข่าวอันตรายจากการสูบบุหรี่ คอควายต้อมใช้มือปิดจมูกขณะเดินผ่านผู้ที่สูบบุหรี่ ใครมีโอกาสเป็นมะเร็งปอดมากที่สุดนะครับ กากบาทไปเลย ข้อที่5นะครับเพราะเหตุใดการนอนพักผ่อนไม่พอจึงเป็นอันตรายต่อหัวใจ กอไก่ทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน คอควายทำให้เลือดไม่ไหลเวียนทั่วร่างกาย ขอไข่นะครับทำให้เลือดไม่ไหลเวียนทั่วร่างกายคอควายทำให้หัวใจต้องทำงานหนัก ครูก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่าหัวใจมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ เลือกคำตอบมาครับที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็เปิดไปหน้าต่อไปเลยครับ หน้านี้ก็จะเป็นเรื่องใหม่นะครับเป็นเรื่องใหม่ในการทำแบบฝึกหัดแต่เป็นเรื่องเก่าที่คุณครูเคยส่งคลิปวิดีโอให้นักเรียนไปเรียนแล้วใช่ไหมครับ นักเรียนก็เคยทำใบงานของครูไปแล้วแหละแต่ว่าวันนี้เราจะมาย้อนทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะครับ เรื่องนี้เรื่องอะไรนักเรียนอ่านตามคุณครูเลยครับเรื่องนี้ก็คือเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นั่นเองครับ ธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ธรรมชาติของมนุษย์คืออะไรธรรมชาติของมนุษย์ก็คือการ เริ่มขึ้นตั้งแต่เรา เกิดมาลืมตาดูโลกใช่ไหมครับและมีการเจริญเติบโตนะครับเป็นวัยเด็ก เป็นวัยทารกก่อนวัยทารกแต่เกิดมาแล้วก็เป็นวัยเด็ก วัยรุ่นวัยผู้ใหญ่แล้วก็วัยสูงอายุ แล้วก็มีการเจ็บป่วยนะครับเป็นธรรมชาติจนถึงการเสียชีวิตนะครับหรือการตายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือธรรมชาติของมนุษย์นะครับก็จะมีการเกิด แก่เจ็บ ตายนะครับวนเวียนไปอย่างนี้นะครับเกิดแก่เจ็บตายจำไว้นะครับก็มีเนื้อหาก็จะมีประมาณนี้ครับธรรมชาติของมนุษย์ก็คือการเกิดแก่เจ็บตายนะครับนักเรียนจำไว้นะครับ มาดูแบบฝึกกันนะครับ ข้อที่1เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าให้กากบาททับภาพที่เป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับ ก็จะมีด้วยกัน5ภาพด้วยกัน ถ้านักเรียน ทำได้ก็กาลงไปเลยครับภาพที่เป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะเหมือนที่มีอะไรบ้างผมก็ได้พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ มาดูภาพที่1เป็นภาพ คนนอนอยู่เหมือนกำลังเจ็บป่วยอยู่ใช่ไหมครับ ภาพนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ไหมครับ คำตอบคือเป็นนะครับเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับก็กากบาททับลงไปในรูปเลยแบบนี้นะครับ ภาพที่2เป็นภาพ คนกำลังนั่งสมาธิอยู่ภาพนี้เป็นไหมครับ ภาพนี้ไม่เป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับก็ไม่ต้องกากบาทนะครับปล่อยไว้ ส่วนภาพที่3เป็นภาพเด็ก ทารกนะครับ ภาพนี้ใช่ไหมครับใช่แน่นอนครับก็กากบาททับลงไปเลยนะครับ ต่อมาภาพที่4เป็นภาพวัยไหนครับวัยชรานะครับหรือคนแก่ใช่ไหม ใช่ไหมครับใช่นะครับก็กากบาทลงไป ส่วนภาพที่5ก็อย่างที่บอกไปแล้วใช่ไหมครับภาพที่5เป็นภาพคนเสียชีวิตนะครับก็คือธรรมชาติของมนุษย์นั่นเองครับกากบาททับลงไปนะครับ ทางนี้นะครับเสร็จไหมครับต่อไปข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อมาเขาก็จะให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะครับเขาก็จะมีคำถามมาให้นักเรียนนะครับแล้วก็จะตอบครูบอกก่อนนะครับให้นักเรียนตอบ ของตัวนักเรียนเองนะครับ อย่างข้อแรกเขาถามว่านักเรียนเคยเห็นเด็กแรกเกิดหรือไม่ถ้าเคยเห็นเป็นใคร คำตอบใครคำตอบคนนั้นนะครับถ้านักเรียนเคยเห็นก็ตอบว่าเคยนะครับถ้าไม่เคยเห็นก็ตอบว่าไม่เคยนะครับ ถ้านักเรียนเคยเห็นเดี๋ยวครูมีตัวอย่างของครูเองเนี่ยแหละ เคยเห็นก็เขียนไปเลยว่า เคยนะครับ คือใครคือน้องสาวของฉันคุณครูก็มีตัวอย่างให้ดูนักเรียนเขียนของนักเรียนเองนะถ้านักเรียนเคยเห็นเขียนเคย ต่อมาข้อที่2ในครอบครัวของนักเรียนมีคนแก่หรือไม่ถ้ามีเป็นใคร ในครอบครัวของนักเรียนมีคนแก่ไหมครับลองดูซิถ้ามีนักเรียนเขียนมีถ้าไม่มีก็เขียนไม่มีนะครับ สำหรับตัวอย่างครูก็คือมีนะครับก็คือปู่และย่าของฉันเองนะครับ ข้อที่3นะครับนักเรียนเคยไปร่วมงานศพหรือไม่นะครับถ้าเคยไปร่วมก็เป็นงานศพของใครนะครับก็เขียนลงมานะครับ งานศพนะครับในตัวอย่างของครูก็คือเคยไปนะครับเคยไปร่วมคืองานศพของตาของฉันนะครับ นักเรียนไม่ต้องลอกครูนะนักเรียนเขียน ตามข้อมูลของนักเรียนเองเลยนะครับ ต่อมาข้อที่4เพราะเหตุใดคนเราจึงต้องมีการเกิดแก่เจ็บตาย นักเรียนจำได้ไหมครับคุณครูก็ได้บอกไปแล้วการเกิดแก่เจ็บและตายคืออะไรครับคือ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับก็มีแค่นี้เนื้อหามีแค่นี้เลยธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ก็คือการเกิดแก่เจ็บตายนะครับข้อนี้ก็ตอบว่า เพราะเป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นั่นเองครับ ข้อที่4นี่เขียนตามครูได้นะส่วนข้อ1ถึง3ก็เขียนข้อมูลใครข้อมูลของคนนั้นนะครับ เสร็จแล้วมาหน้าต่อมานะครับเขาให้เขียนแผนผังความคิดแสดง ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ พร้อมทั้งอธิบายสั้นๆครูก็ได้ย้ำไปหลายรอบแล้วนะครับธรรมชาติของชีวิตมนุษย์มีอะไรบ้างก็มีการเกิดแก่เจ็บตายแค่นั้นเองนะครับคราวนี้นักเรียนมาเขียนแผนผังความคิดซิเขียนเป็น วัฏจักรเขียนยังไงเดี๋ยวดูรูปครู ก็เขียนลงไปก่อนเลยเกิดแก่เจ็บตาย แบบนี้นะครับแล้วเขียนลูกศรชี้ไปให้ครูด้วยเกิดมาลูกศรชี้ไปที่แก่นะครับ แก่เสร็จลูกศรชี้ไปที่เจ็บ เจ็บเสร็จลูกศรชี้ไปที่ตายนั่นเองครับและตายก็ วนกลับมาเกิดใหม่นะครับ คนเราก็จะเกิดแก่เจ็บและตายตายไปก็จำอะไรไม่ได้แล้วเกิดมาใหม่ก็กลายเป็นคนใหม่ไปแล้วนะครับ ในชีวิตมนุษย์ก็จะเป็นอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรียนเขียนแผนผังเสร็จแล้วแล้วก็มาอธิบายสั้นๆว่าอะไร อธิบายสั้นๆว่า คนเราทุกคนนะครับที่เกิดมาย่อมมีการเจริญเติบโตนะครับจนถึงขั้นเสียชีวิตนั่นเองครับ คนเราทุกคนที่เกิดมาอย่างที่บอกไปนะครับก็จะมีการเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ จาก ตั้งแต่คลอดออกมาเลยลืมตาดูโลกเป็นวัยทารกเป็นวัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่แล้วก็วัยสูงอายุนะครับแล้วก็การเสียชีวิตนั่นเองครับ เสร็จไหมครับ ถ้าใครเสร็จแล้วก็เปิดมาข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อมาก็เป็นเหมือนเดิมให้นักเรียนกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนั่นเองครับ ครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังเหมือนเดิมแล้วนักเรียนก็เลือกคำตอบมาเลยนะครับมี5ข้อ ข้อที่1เขามีช่องสี่เหลี่ยม เขียนไว้คือเว้นว่างไว้นะครับ แล้วก็แก่ แล้วก็ตาย นักเรียนว่าคำข้างหน้า ก่อนคำว่าแก่แล้วก็ตายควรเติมคำใดนะครับ กอไก่เกิด ขอไข่เด็ก คอควายชรา ถ้ารู้แล้วก็กากบาทไปเลยครับเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียง1ข้อนะครับ ข้อที่2นะครับข้อใดกล่าวได้ถูกต้องนะครับกล่าวถูกต้องนะกอไก่ทุกคนต้องไม่ตาย ขอไข่บางคน ไม่ตาย คอควายทุกคนต้องแก่ ข้อใดถูกต้องกาลงไปเลย ข้อที่3ข้อใดคือธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ กอไก่ คุณตาท้วมป่วย ขอไข่คุณย่าป่านผิวขาว คอควายคุณยายแก้วผมยาว ต่อมานะครับข้อที่4ข้อใดเรียงลำดับจากอายุมากไปน้อยได้ถูกต้องนะครับ กอไก่ ปู่ แม่ ย่า ขอไข่ ตา ลุง พ่อ คอควาย พ่อ ยาย ลูก ถ้ารู้คำตอบแล้วกากบาทเลยครับ ข้อที่5นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเจ็บป่วย ควรทำอย่างไรนะครับ กอไก่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ขอไข่ไม่กินอาหารที่มีแป้งมาก คอควายดื่มซุปไก่สกัดทุกวัน ถ้าดูคำตอบแล้วก็กากบาทลงไปเลยครับ เสร็จไหมครับ จบแล้วครับ เราก็ทำแค่นี้ครับ ไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ หรือการเรียนในสัปดาห์หน้านั่นเองครับ สวัสดีครับ